บ่ต้องห่วงดอกคันแบบนี้ สุดยอด ประเภทสุดยอดลำตัว ไม่ต้องพูดถึง
โอ้ย บ่ค่อยหันเลย
ลากดันไป
โอ้ย ลากไป ลากไป เอา
โยกเอาเวลา โยกไป เอาเข้าแล้ว เอาเริ่ม เบียดนี่ จังซี่ นั่นคือน้องแตงโม
นั่นน่ะ มันคือนี่แหละ นี่แหละ ของแท้เด้
ลากไปดันไปอีหล่าเอ้ย
ลากไปดันไป ดันไปลูก ดันไป
ดันไป ดันไป นั่น มันจังแม่น มันจังแม่น นี่
มันจังคือนี่
คือความยิ่งใหญ่ของน้องแตงโมเด้อ
มันสิลงบ่ล่ะ บ่ลงดอก
ไปแล้ว
ดันไป ดันไป
นี่แนว
ยังดันอยู่เด้พ่อใหญ่มาก
ยังไม่หมดคนเลย แล้ว แบบแล้ว
เอา
โอ้
มาก เร็วมาก
เหลี่ยมอยู่นู่นเนอะ นู่น
เหลี่ยมมากอยู่ที่เดียวแม่
ไวไปไม่มาเด้อ ไม่